ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นู่นพี่แอนดี้เดินอยู่นะจอยมัวแต่คุยกับพี่คนไทยอยู่จ้ะนะเจอพี่เขาเขาถามว่าพันธุ์ไหนอร่อย อะไรแอนดี้ I know love ไปดูตรงนั้นไป เดินรอเมียนานเมียเจอคนไทยด้วยกัน
Isn't there?
Yeah, darling, go have a look in there.
Have a look.
Come on.
Come on then, let's turn. Don't trip over, will you?
เออไม่ tip over หรอก you ก็อย่า rushing me สินะค่อยๆเดิน บอกให้เมียค่อยๆเดินเธอก็ต้องค่อยๆเดินด้วยอย่ามองหน้าอย่างนี้แอนดี้มองใหม่สิมองใหม่มองไงนู่นน่ะ
Don't. Not rushing anybody.
เออไม่ไม่
Okay.
<laughs> ไม่ rushing มันเร็วเธอละไม่บอกว่าฉันไม่ได้รีบไม่ฉันไม่ได้อ่าให้เธอรีบไงสักพักเร็วๆเถอะเออได้ยินปะจ้ะทุกคนน่ะ
Some animals been eating that lot.
I know what you think it rabbit?
Yeah.
I think it rabbit eating.
It's a rabbit, you can tell look at teeth.
อืมเหมือน you ปากเหมือน you นั่นแหละ rabbit อะนู่นนะเขาโอ้โหมาเด้อทุกคน ฟาร์มนิวตันคามจ้ะ Pumpkin Farm นะคะอันนี้ก็ใครก็จะซื้อก็เอารถเข็นมาเลือกเอาเลยนั่นเต็มอยู่นะวันนี้อากาศดีนะนะพี่คนไทยนะพี่คนไทยอยู่นู่นแกชื่อพี่นะอันนี้ร้านอาหารนะคะพี่คนไทย พี่สอดกำลังเลือกกันอยู่นะอะไรนะ darling?
You can't eat that big white one.
No, I don't know. I, I never eat before.
It's for carving.
เออใช่
For decoration, I think.
เออสำหรับจัดหางานฮาโลวีนแหละ ไม่ได้กินหรอก อืม บอกสามี สามีบอกมันกินไม่ได้นะเธอเนาะเออมันกินไม่ได้หรอก กินได้ก็อยู่บางทีอะเต็มเลยเนี่ยทุกคน ทุกคนก็มาก็มาเดินถ่ายรูปถ่ายอะไรกันอย่างเงี้ยกับพี่แอนดี้นางก็ไม่รีบจอยหรอก อะไรนะ
That big white one over there with mud on it.
อืมใช่ เหมือนเหมือนอันนี้มากนะอันนี้เนาะเหมือน egg เนาะเหมือนไข่ไก่เลย
Yes.
ไข่เป็ด อืม yes darling ด้วย มายุมหัวกัน มายุมหัวกันเริ่มแล้วแหละ ฉันไม่ ฉันไม่ เออบอกให้เธอรีบๆหรอกสักพักเร็วๆเตอะพูดไทยอ่ะแล้วอันนี้อันนั้นลูกใหญ่เลยเออโอ้ยหาวนอนหาวนอน อะไรนะ อันเนี้ยสวย อันที่ฉันชอบอันเนี้ยสวย
Oh yeah.
สวยจอยว่ามันสวยดีทุกคนนี่ นี่
Bet that's heavy.
ว้ามันมัน sharp
Sharp, look.
เออมัน sharp อันดี้หนามแทงมือจอยอ่ะ เดินไปไปเคาะใหญ่ละ อันดี้เอ้ย สนุกนะ สนุกไหม อันนี้สีนี้สวยนะทุกคนนี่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  นี่สีนี้ก็สวยจะว่ามันงามดี ดิไปไม่ถูกเงี้ย ตกใจเลย ดูว่าสวยนะทุกคน เนี่ย อันที่ชอบอะไรแบบอย่างเงี้ยขยักขยุก เขาเล่นนั่นไปเคาะทุกลูกของเขา อันนี้ <laughs> ตลกใหญ่ละ มันเป็นอะไรมันไม่ต้องไปเคาะอะฮะ นี่ก็สวยนี่ เออปะ ไปดูอาหารเขาเถอะนู่นน่ะ ห้ามคามเขาบอก อย่าปีนขึ้นนะ บางคนก็ปีนไงทุกคน
Do not climb.
เออ you don't climb.
You get a broken ankle.
You you นั่นแหละ you นั่นแหละด้วย
So
ทีนี้มาจับมือด้วย จับมือหน่อย จับมือสินะตะคอกน่าเห็นไหมแล้วเพื่อนๆต้องตะคอกกัน ยิงจองห่องเมียจะขอจับมือไม่ได้แค่
Mm.
มันตีอีก ต้องจัดการ ให้
That one's still attached. Look.
อะไรนะ
Still growing.
เออ มันอ่อนอยู่เลย เก็บไปต้มจิ้มพริกดิ งั้นที่ไม่รู้เรื่อง เนี่ยมันเอกเลยนะเห็นไหม
What?
เออ คนเขาไปอยู่มีกิจกรรมทำให้เด็กเดินตามมันเนี่ย ป่าข้าวโพดเนี่ย ออกเผือกละ อันนี้ก็พามาสองคนผัวเมียเนี่ยยุมกันอยู่เนี่ย รถเริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคนนะ มาเยอะละ ก็ซื้อไป เก็บเอาไว้กิน มันก็ถอดเสื้อออกแล้วนะ ร้อนทุกคนร้อน วันนี้ ร้อนมาก กว่าทุกวัน มาออกมาเถอะอันดิ ลูกสีขาวก็สวย ราคาก็ แล้วแต่ไซส์นะเพื่อนๆนะ ไซส์ใหญ่ก็จะแพง ไซส์เล็กก็จะถูก ราคาไม่ตายตัวค่ะ ก็อันพวกนี้จะไม่เคยมาทำอาหารจ้ะนะเขาจัดเอาไว้จัดเทศกาลฮาโลวีน พอจบแล้วเขาก็โยนทิ้งกันอ่ะ ข้าวโพด ปลูกเอาไว้ให้อะ พวกแพะพวกแกะของเขา เห็นไหม
Hello there.
Forty-five.
You wish. You alright?
Not bad, you.
Yeah, good to you.
เปลี่ยนดีไปรับให้จอยแล้วนะสั่งเบอร์เกอร์จ้ะ เห็นไหมทุกคน สั่งชา คนละแก้วกับพี่แอนดี้ อู้นะหก ไปเอา ของกันนะ You know I not drink milk เดีย but not why ดูดูทุกคน โอ้โห เบคอน
Doesn't matter, does it?
ไม่เป็นไร not to worry นี่ ทีนี้เพื่อนๆก็จะไปจ่ายเงินละ จะไปจ่ายเงิน คนเยอะดีอยู่วันเนี้ย อันนี้แบบ แบบไอเนี้ยก็มันนะทุกคนเห็นแบบเนี้ย แต่จอยขี้เกียจผ่าไง สีส้ม อันนี้ก็เอามัน อันนี้ไว้ตกแต่ง นี่เห็นไหมนะเขาเลือกกันน่ะ ลูกเขียวเนี่ย เดี๋ยวจะหมดไวอยู่ลูกเขียวเนี่ย พอพอเสียงว่า ไป เอาไปแค่สามอันก่อน เดี๋ยวค่อยมาซื้อมาอีเฟนก้อนนี่ค่อย come to get อยู่นะอันเดียวนั่นน่ะไอ้นั่นไอ้ตัวนั้นที่มันชนเราอะ สวยมากเลยทุกคน ตกแต่งดู
Yeah,
ดูเลย
Um,
อืม
Like,
<laughs>
you know what it's like when you're working,
No, definitely.
eating goes to one side.
ก็เป็นพวกสบู่ทำจากน้ำนมแพะทุกคนนะสบู่บรรดาสบู่ต่างๆพี่แอนดี้เคยซื้อไปใช้อยู่ นี่หอมหอม smell nice อันเดี
Is it?
หอมดิ
Mm.
อันนี้ลูกเล็กห้าสิบ p หนึ่งปอนด์สองปอนด์มันเป็นหลุมไปทุกคนดู พระเอกอะถือถุงไปรอละ เขาเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมแล้วเธอ หุ่นเต้นด้วย โอ้ยสามีจอยเนี่ยเป็นคนตลกนะคะ บ้านนี้ไม่ใช่ตลกอย่างเดียว บ้ากันทั้งบ้านค่ะ ทั้งผัวทั้งเมีย นะคะ ทุกคน กินเบอร์เกอร์อิ่มละ เบอร์เกอร์อิ่ม เตรียมตัว กลับบ้าน มันอยู่ใกล้ๆ ขับรถสี่นาทีทุกคน แล้วก็กินชา เบอร์เกอร์ก็แพงอยู่แต่ว่ามันก็ เนื้อเขาทำเองกับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ แฟนจอยไปทำงานเช็ดกระจกที่ฟาร์ม อะไรรู้ไหม ชิป สิบโล นะเห็นเขาอะเจอคนไทยขับรถเข้าไปหลายคันอยู่เมื่อกี้เนี่ย มันออกมา อุ้ยแอปเปิลนั่นดิ เห็นไหมแอปเปิลเต็มต้นเลย
Really?
เออ <laughs> จริงเหรอก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่อยากจอดให้เมียเข้าใจป่ะ
Your window.
No just show please เมื่อกี้นี่มีคนไทยสองผู้ชายกับผู้หญิงขับรถเข้าไปเยอะ รู้สึกจะไปซื้อฟักทองเหมือนจอยนี่แหละ มันจะหมดไวอยู่ไอ้พันลูกสีเขียวอะทุกคน เพราะว่า คนไปซื้อเยอะ แต่เราอะโชคดีอยู่ใกล้ๆไง แต่ยังดีอะคือว่าเขาแค่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ไงเขายังไม่เปิดทุกวันเนาะเขาจะเปิดทุกวันหลังจากไอ้วัน หลังจากวันฮาโลวีนนะเพื่อนๆเขาจะเปิดทุกวัน แต่ตอนนี้ก็คือคนเขาจะมาซื้อไอ้ลูกที่กินได้อะไปกินกันก่อน ไอ้ลูกนวลๆอะเทาๆอะก็เยอะนะไอ้ลูกมันๆอย่างนั้น แต่ว่าลูกสีเขียวเนี่ยจอยจะซื้อไว้ก่อนไงไอ้ลูกอีกพันหนึ่งที่มันอร่อยก็ มันเนื้อหนา ผ่ายากากทุกคน อยู่ใกล้ๆ ขับรถแค่สี่นาที มาซื้อตัวไหนก็ได้ไง มา ร้อนนะจอยอ่ะ อากาศร้อนนะดิเนาะ
Yeah, it's nice today, isn't it?
อืม sunshine ด้วย นั่งตากแดดกันเมื่อกี้ ทีนี้เลยต้องใส่แจ็คเก็ตเพราะว่าจะขึ้นรถแล้วไง นี่ก็ถึงหมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่แล้วเนี่ย ถึงละ หมู่บ้านจอยละ หมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่ นั่นนะจ๊ะ
Has the river still got floodwater in?
มันไม่มีแล้ว น้ำไม่ท่วมแล้วเออคนเขาเดินเต็มเลยอันนี้เอาละพี่เป็น
No.
walk down there น่าจะทุกคน
Uh-huh.
โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยกับพี่แอนดี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย bye พี่แอนดี้
Goodbye.
Goodbye ถึงบอก โอเค บ๊ายบายค่ะ